คืออ่ะเกริ่นก่อนนะครับผมว่าพวกเราทั้งหมดสี่คนนะผมยังเรายังไม่ได้ comeback เลยเลยก็คือ ช่วยกูพูดหน่อย
เอาง่ายๆก็คือไม่ได้ warm นั่นแหละ
ใช่ใช่ยังไม่ได้ warm เลยแล้วก็อยู่ดีก็นัดกันมา comeback กันสี่คนแล้วก็
เพราะเพราะเพราะมันมีเพราะมันมีคนติดเกมใหม่สองคนนะฮะ
อย่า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 เรียกว่านัดเว้ยเขาเรียกว่า ที
นัดแบบไม่ได้เรียกหมาย <laughs> นัดโดย
เขาเขาต้องเรียกว่า
นัดโดยเรียกมันหน้าด้านๆเลยโอ้โหด่านมาซะมืดเลยอะ
โอ้
ไม่เข้าไปแต่มันก็เช้า
แล้วแล้ว แล้วแล้วประเด็นคือกูยังไม่ได้โหลดออฟไอโหลดเลบี้มอดเลย
ฟังกูนะ ฟังฟังกูฟังฟังกูให้ดีนะ กูมืด
เหมือนกัน
ฟังกูดีๆนะกูมองไม่ เห็นเชี่ยเลย
texture pack กูโคตรมืด
จอกูดำอยู่นะฮัลโหลเพื่อนโอ้โหไม่มันแมปมืดเลยจบละ
เทคเทค
ตาย
โหมาซะมืดเลยอะ
ตายตาย
แต่ฝีมือตกหน่อยนะ
ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาเฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วโอ้โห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 
อะไรกลับมา
นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
มันไปกลางแล้วเขียวเขียวอยู่กลางเขียวอยู่กลางตอนนี้เขียวอยู่กลาง
หมายถึง
เฮ้ยเฮ้ยแดงก็อยู่กลาง
เอ้ยพี่ก็อยู่กลางเว้ย
จะพูดทำไม
กลางวันใช่ไหมพี่
กลางกลางวัน เอาไม่ตอบมุกอ่ะเอาพี่บุ๊กไม่ตอบมุกเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ตอบมุกหน่อยดิเนี่ยไอบอลอุตส่าห์ชงให้
โชว์ให้
อะไรวะเมื่อกี้ชมอะไรกันวะ
บอลบอล
โอ้โห
กูไม่ไม่ได้ยินกูไม่ได้ยิน
บอลไอบอล ไอไอบอลไอบอลเศร้าละไอบอลไอบอลเสียใจมากเลยตอนพี่รู้ไหม
เกินไป
เออพี่พี่บุ๊กพี่บุ๊กจิตใจทำด้วยอะไร
อุ้ย
มันตกมา for damage เอง อีบ้า
สะดุ้งปวดเลยกู
มีคนไปกลาง
สดิ้งเลยอ่ะผมผมผมไม่ค่อยสดิ้งเลยเว้ย
สดิ้ง
ติ้ง
กูนี่นิ่งเลยอ่ะ
อุ้ย
หนึ่งสเลย
เดี๋ยว วัดทำไมมันตีกู มันใช้ดาบไม้ตี
แฮก
What what
ตีกูสี่ทีแตก
มันแฮกไงมันแฮก
แฮก
ดาบไม้ตีกูสี่ทีแตกนะ
แฮก
เฮ้ยอย่านะเว้ยเรามีอดีตเรามีอดีตพูดคนล่าคนล่าแฮกอยู่นะเว้ย
แฮก
พลทหารล่าแฮก
หมายถึง อ๋อหมายถึงบุ๊กใช่ไหมโอเค
อดีตนะ ไม่ไม่พี่บุ๊คเขาอดีตอดีตอดีตอะไรดีวะ อดีต
<laughs>
อดีตเขาไม่ได้จำสักอย่างอะ อดีตเขาไม่ได้จำสักอย่างอะ
อะไรนะ นั่นแย่ว่ะเฮ้ย
อย่าพูดอย่างนั้น
พี่อยากเป็นคนดีพี่เป็นคนดีกับเบลอีกทำไมเบลใส่ร้ายพี่อย่างนี้
เดี๋ยวความจริงมาพูด
เฮ้ยเขียวต่อไปเขียวต่อมาเขียวเขียวบอลบอลไปเขียวบอลบอลบอลบอก
เบลเบล เบล เบล
บอลเหี้ยอะไรกูอยู่เนี่ย
ไม่ไอบอลมันมันเดินไปนั่น เฮ้ย
มาระเบิด
ดูด้วยกูรักทีมมากมึงดูกูรักทีมมากเลยกูวิ่งไปถึงเนี่ยอ้าว คืออะไรอ่ะ
ฮะ
อ่ะ
เอ้า เฮ้ยตอนไหน แดงแดงมาจากไหนนี่เฮ้ยมันมาจากไหนอะเฮ้ยเฮ้ยกูเตกอุ้ย
ไหนวะ
เอาสีแดงก็แตก
อ่ะ อ่ะอ่ะแตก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 แล้วเหรอ
อืม
อันเดอร์แบกแตกคนแรกเลย อ้าว
<laughs>
นั่นแย่ว่ะ
พี่บุ๊กหลังพี่บุ๊กระวังระวังเขียวก็เรา
ขอบคุณมากนะพี่ต้น
เฮ้ยเหี้ยอะไร
ไปลอยหลัง อ้าวพี่บุ๊ก
กูโดนตัดหน้า
ไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัส
อะไรอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียวทำอะไรอะเขียว
เลย
อ่ะระเบิดเตียงทำไมอะเอา เอาเอาเตียงแตกแล้วมึงระเบิดเตียง
เอาแล้ว เอาแล้วเกรียนเพื่อนเล่นกันแล้ว
เรียบร้อยแล้วตอนนี้
เชี่ยกูร่วงแตก
อ่าเรียบร้อย
มันไม่ใช่หรอ
อ่ะ
ยัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
รีบอ่ะแช่งกูจังเลย
อ่ะอ่ะตกไปหนึ่งแล้วหนึ่งคน อ่ะแท้คิงค่าเฮ้ยแท้คิงค่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ เฮ้ยกูยังศูนย์คิวอยู่เลยฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวใครก็ได้ไฟบอลปลาปลาอ่ะสีน้ำเงินดิ
โอ้
สีน้ำเงินมันอยู่มันอยู่กับสองตัวเนี่ยต่อทางอยู่เนี่ย
ว่าแล้วมัน
เอาเอาเอาน้ำเงินมันปลาใส่ไฟบอลใส่เพื่อนตัวเองตาย เอาแล้วเขียวก็โดนตกตาย
อะ อะไรวะเนี่ย
กูบ้า กูบ้า
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยอะไร
เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมเอ้ยเอ้ยเฮ้ยบอลบอลช่วยพวกมือ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เชี่ย
บอลตึม
คอมโบเลยเหรอ
ตื้อดึมตึม
ผมเห็นอยู่
ตื้อดึม
ผมเห็นอยู่แม่งแม่งแม่งโคตรโกงไอ้เหี้ย
ตื้อดึมตื้อ
แฮกเกอร์ว่ะ แย่บอลกินรอเลย
เดี๋ยว
ใครก็ได้เยอะด้วยกูบ้า
มันมา
บอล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 
บอลมา บอลหลัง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 
เฮ้ยเฮ้ย
บอล
โอ้โหสกัด
ไม่รอด
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยแฮกสัตว์
ไม่น่ารอดตั้งแต่แรก
กี้แม่งบั๊กเว้ยบั๊กบ๊อบแบบกระตุก
ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรหรอก
ฟังฟัง ฟังฟังฟังกูด้วยนะกูอยากจะบอกว่า
บื้อ
มึงเอาด่านมืดมา เหรอ texture pack กูมืด โอ้
มันมันเป็นมันเป็นธีมฮาโลวีนมันเลยเอาด่านมืดมา
มันเป็นธีมฮาโลวีนไงเออ เออเออว้าไปแล้วเรียบร้อยโอเคเตียงแตก
กูมองกูมอง กูมองใครไม่เห็น
เหมือนกัน
มองมองแล้วใช่ไหมเลย
ก็ถอดออกสิ
แมวมันไม่สวย
ไม่มันมันเป็น map มันเป็นที่ map เลย
ของกูสว่างโล่งเลย เพราะว่าคอมกูดีเกิน คอมก็เครียดแล้วหน้าจอ
อืมแต่มันจะ
เออเขาเขาบอกว่าคอมเขาแรงอ่ะงั้นเรางั้นเราเอาของทั้งหมดที่มีโดดลงโลกไปเลยดีป่ะ
ใจเย็นใจเย็นกูไม่ได้บอกกูบอกแค่บอกคอมอะไรมึงคิดว่ากูโหดเลยฮะ
อืม
กดผิดอัน
ฮะ
อืม
คนคำคอมแรงไม่ต้องจำเป็นต้องโหดดีหว่า ดูอย่างแท้คิงดิแท้คิงคอมแรงเขายังกักเลย
อ้าว พี่ พี่ต้น อืมเรื่องสร้างของน้ำเงิน
มึงมึงบอกช้ามึงบอกช้าไปว่ะ
เร็วๆครับเร็วๆครับ มันฟาสบิดเลยครับ
มาดิ มึงกลับบ้านมาดิ
เออเออเออ
เออเออนั่นแหละเออเอาโอ้โห
เอออ้าวโห บล็อกครัชบล็อกครัชเหรอ
คลันช์ ไอ้กด
ตีแตกอีกแล้ว
ไป
ตีแตกอีกแล้ว
โอ้ไปเดี๋ยวไปละทุกคนเจอกันไม่รู้มากัน
เออ
ไอ้เช็ด
โอ๊ตกูอยากจะบอกให้นะมึงดูอะไรนี่
อะไร
ก็ อ่าอ่า ก็อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เอ้ยกูทิ้งกูทิ้งของให้ <laughs> ไปก่อนละ
เล่นแย่วะ
เอ้าก็มันบอกคอมมันดีสุดเลย
เขาไม่ได้แต่กูไม่ได้บอกว่ากูโหดสุดไอ้ชี้นี่
กูโดดตามบอลแม่งเลยดีปะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่
ไอ้ชิกูดอะแม่งมันบอกว่าเฮ้ยน้ำเงินมาน้ำเงินมาแม่งก็ไม่มานะแม่งก็ไม่
กูกำลังกลับมา
อืม
วิ่งมาดู
เว้ยกูกำลังกลับมาเพื่อนเขาไปแล้วด้วยเขาไปแล้วด้วย แล้วเขากลับมา
กูกูเป็นอวกาศแล้ว
เรียบร้อยละล่องลอยอยู่ในอวกาศละ ทีมมันมีสามคนอะทีมน้ำเงินก็มีสามคน
กูอยากจะบอกว่าสีน้ำสีเหลืองอะตีโคตรง่าย
อืมนั่นแหละตีกันตีกันไปเรื่อยๆนั่นแหละ
มือเท่
เฮ้ยอีกสองเม็ดต้องการอีกสองเม็ดได้ดาบต้องการอีกสองเม็ดสองเม็ดได้ดาบสองเม็ดได้ดาบสองเม็ดได้ดาบเอามาดิพี่
ลีนั่นแหละดี
อืม
เฮ้ยมันมามันมาแดงมาแดงมาอพยพอพยพอพยพแดงมาแดงมาแล้วเฮ้ยแดงเคี้ยอะไรน้ำเงินตาบอดสี
เออ รัดรัด
ตาบอดสี
เอ้ยน้ำน้ำเงินกำลังเก็บเพชรเว้ยน้ำเงินกำลังเก็บเพชร
น้ำเงินพ่อไง เงียบไปเงียบไป เงียบไปซะนะ
เอ้ยน้ำน้ำเงินกำลังน้ำเงินกำลังโดนเหลืองตีเว้ยน้ำเงินอ่ะ น้ำเงินกำลังโดนเหลืองโดนเหลืองพังบ้านเว้ย
เออเนอสีเหลืองเตียงมันไม่พังอ่ะ
ตอนนี้กูอยากจะบอกนะเว้ย น้ำเงินเหลือตรงกลางคนเดียว
เอ๊ะเหมือนกูได้ยินเสียงวิ่ง
น้ำเงินเหลือตรงกลางคนเดียว
ใช่เหรอโอเคกำลังไป
โอเค
กำลังไปกำลังไปกำลังไป โอเคถ้าตายก็ฝากถ้าตายตายก็ฝากดูแลพี่บุ๊กด้วยนะพี่ต้น
อ่ะเหี้ย
เหมือนมึงห้าวอ่ะโค้ด
ของมันดีมาก
คลิปแดดคลิปแดดคลิปแดด
Three, two, one, go.
เออเงี้ยวแบบ เสียงงั้นเหรอ
โกด
โอเค
ถ้าถ้ามึงตามไม่ทันมึงไก่มากเลยโกด
ตายละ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 
ใช่อ่ะ
ตอนนี้ครับมีชายอาการหนักนะครับ
ใช้อาการหนัก
อ่ะเรียบร้อยล่วง
เรียบร้อย ตายเหรอตายเหรอ
เออไม่ตาย
อ๋อ
Yes yes อุ้ยแย่กัน
yes <laughs> ดับเบิล yes
ดีดีใจดีใจแบบดรีม yes
yes ฮ่าฮ่า
อุ้ยสะดุ้ง สะดุ้งบุกเป็นโถ
แล้วก็วิ่งไปฐานเราแล้วกำลังวิ่งไปฐาน
ใครวะน่ะ
กูเอง
ไอ้ไอ้เหี้ยมันคนละทีของกูนี่หว่า ชิบหาย
คนละทีมก็เฮียแล้วบุ๊ก
พี่บอก พี่บอก พี่บอกแตกแตก
เรียบร้อย
พี่บุ๊กมึงสีอะไร แล้วมึงหลอนอะไร
หลอน
ไม่กูเดินไปหาทีนึงว่ามันมืด
อ้าว แล้วมึงทิ้งกูกันทำไมเนี่ย
เชี่ยแฮกเกอร์
ใช่เหรอ
เออ
มันจ้องปื้อฟันคนรัวดูดิ
กูเดินกูเดินไปเจออีกสีนึงมันมืดกูมอง
ไปโหลดแฮกมาเล่นดีไหมเนี่ยอืม
บอกคำบอกคำเดียวว่าตีโคตรรัวกด อ่ามึงคอย
โค้ชมันมาหามึงแล้ว
กด ดับอะไรดับหินนะดับหินนะดูดู จังหวะนี้จังหวะนี้อู้
ไงเล่นซะมึงเกือบตายอ่ะ
อุ้ย emerald หกเม็ดขอบคุณ
ไปไปเล่นไปเล่น Roblox กับพี่ตาแล้วบ๊ายบาย
ใจเย็น
จริงเหรอนี่จริงเหรอใช่ไหมพี่ต้า
โอเคครับผม
ไปบอลไปบอลไป Blox Fruits ดีกว่าบอล
อ่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
พี่ไอแลนด์ดีกว่าพี่บล็อกฟุตกูไม่อยากเล่นกูไม่อยากเล่น
ใจเย็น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 
มาไม่ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้ก็อ่านมาเป็นเวลาเกือบชั่วโมงแล้วนะครับเออคนตัดขี้เกียจนะครับคนตัดฝากผมบอกไว้งั้นก็ขอกล่าวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้
ใช่ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับในคลิปนี้ก็จบได้เพียงเท่านี้
ใจเย็นกูยังไม่ตายใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปครับผม
โอเคครับผมบ๊ายบายแยกย้าย
บ๊ายบายครับผมแยกย้ายบายไป
บายบาย